สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องเจ้าเอยนะคะ เด็กหญิงพนิพิชาสิงห์ทองค่ะ อยู่อนุบาล2/1ค่ะ คุณแม่มองหาโรงเรียนที่เน้นในเรื่องของภาษา แล้วก็ที่เน้นในเรื่องของแนวทางกระบวนการความคิด การเน้นกิจกรรมสอดแทรกเข้าไปในหลักวิชาการ แล้วที่สำคัญเลยก็คือโรงเรียนต้องเป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านเดินทางได้สะดวกค่ะ นะคะคุณแม่ชอบในเรื่องของ สถานที่ในเรื่องของหลักสูตรที่มีทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนที่ให้น้องได้เรียนรู้นะคะ โรงเรียนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของพวกตัวการเรียนรู้ผ่าน HighScope ซึ่งให้น้องเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็ฝึกการคิดวิเคราะห์ในกระบวนการการเรียนรู้เข้าไปด้วย ขอขอบคุณนะคะที่พัฒนาบุคลากรในเจนนี้ค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยได้มีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาหลักสูตรนะคะ พัฒนาคนนะคะ ซึ่งคุณแม่มองว่าองค์กรของโรงเรียนประภัสสรเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ เพราะว่าเราดูได้จากตัวลูกเราเป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่ชื่นชอบเลยก็จะเป็นในเรื่องของตัวหน้าเพจของโรงเรียนนะคะ ที่มีการอัปเดตตลอดเวลาเราสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าในเดือนเดือนหนึ่งหรือในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้มันทำให้เราได้รู้ว่าโรงเรียนให้ความสำคัญกับหลักสูตรจริงๆอะค่ะ ก็ประภัสสรเดินทางมายาวนานมากนะคะ จนถึง 55 ปีแล้วนะ ตรงนี้คุณแม่ขออวยพรให้โรงเรียนนะคะ ดีๆแบบนี้อยู่คู่กับ ระบบการศึกษาของจังหวัดชลบุรีนะคะ ขอให้โรงเรียนได้พัฒนาบุคลากรที่เก่งและดีเหมือนท่านผอ.เลยนะคะ ขอให้โรงเรียนเจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อรองรับนักเรียนในเจเนอเรชันใหม่เข้ามาเรียนต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ